ผมก็ไม่อยากให้รถมันเลือนหายไปผมก็พยายามที่จะทำให้รถเนี่ยมันขึ้นมาอยู่แถวหัวได้ปัจจุบันเนี่ยรถเราคืออยู่หนึ่งในเจ็ดของระดับประเทศแล้วด้วยฝีมือคนไทยเนี่ยแหละ สวัสดีครับผมแปะไก่นครปฐมนะฮะจากหนึ่งสามศูนย์แปดเทอร์โบครับผม ต้องบอกว่าแยกค่ายกันระหว่างเชฟโรเลตใช้เครื่องอีซูพอมาปี สองพันสิบเอ็ด ปลายปีปุ๊บเขาเรียกว่าแหกกฎออกไปหมดเลยคือเครื่องอีซูซุไม่ได้มาอยู่ในเชฟโรเลตละเป็นเครื่องดูราแม็กด้วยความที่ว่าสมัยนั้นมันยังไม่มีคนทำไม่มีคนทำเราก็อยากรู้แล้วก็ลูกค้าเขาก็เหมือนกับรถคูเราเลยเป็นเชฟโรเลตคันแรกที่ทำหมดเยอะมากครับสมัยนี้ก็เปรียบเสมือนกับรถเน็ตไอดอลก็เลยคนก็เลยรู้จักแล้วก็ผมก็เริ่มทำเชฟโรเลตตั้งแต่นะเป็นต้นมาเลย ทำยังไงให้มันโด่งดังหลังจากบริษัทปิดตัวไปผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้เชฟโรเลตตัวปัจจุบันเนี่ยวิ่ง circuit ผมใช้เชฟโรเลตตั้งแต่มันเปิดตัวมาผมใช้เชฟโรเลตวิ่งรถ circuit มาตลอดหลังสุดเนี่ยพอมันปิดตัวไปปุ๊บผมก็ไม่อยากให้รถมันเลือนหายไปผมก็พยายามที่จะทำให้รถเนี่ยมันขึ้นมาอยู่แถวหัวได้ปัจจุบันเนี่ยรถเราคืออยู่หนึ่งในเจ็ดของระดับประเทศแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะว่าบอกว่าเอ้ยอย่าไปลืมมันถึงแม้มันจะปิดตัวไปแล้วแต่เราก็ทำให้มันขึ้นมาอยู่หัวได้ด้วยฝีมือคนไทยเนี่ยแหละ จุดเด่นของผมเหรอต้องไม่แพงเราเล่นรถมาเนี่ยคันหนึ่งแม่งหมดเป็นล้านเนี่ยคนทำมาหากินทุกคนเนี่ยผมถามหน่อยถ้าคุณแม่งขายไข่เนี่ยกำไรแผงหนึ่งเนี่ยแม่งห้าบาทสิบบาทเนี่ยถ้าคุณแม่งเอาของไปไปโยนให้เขาทำผมถามคุณหน่อยย้อนกลับคุณจะมีปัญญาเพื่อที่จะให้เขาเอาเอาเอาตรงเนี้ยเอาเงินน่ะกับการประกอบอาชีพเขามาทำรถไหมถ้าถ้าเป็นผมผมไม่ทำผมจะไม่เอาเปรียบลูกค้าผมว่ามันเป็นความรู้สึกในตัวเราเองมากกว่าเราเคยเป็นคนเล่นรถเราอยากจะทำยังไงให้รถอยู่กับลูกค้าแล้ว safe ที่สุดประหยัดที่สุดแล้วก็ไม่พังคนหลายๆคนก็ยังยังติดในความเป็นที่ว่าผมจะไม่ทำรถแรงจะทำรถให้เหนียวเพื่อที่จะให้ไม่พังด้วยเหตุนี้ผมว่าเนี่ยแหละลูกค้าเลยรักผม เคล็ดลับอะเหรอจริงๆมันไม่มีหาอะไรเลยนะมันเกิดจากความชำนาญมากกว่าคุณทำรถคุณอยู่กับมันแม่งเป็นสิบปีแล้วเนี่ยถ้าคุณยังอ่านมันไม่ออกคุณไม่ต้องเป็นช่างถ้าคุณอยู่กับมันแล้วสิบปีคุณยังแก้มันไม่จบคุณปิดอู่ไปเถอะเอาง่ายๆเลยแค่นี้แหละเคล็ดลับ ผมจะบอกเลยว่าเชฟโรเลตที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันผมก็ยังใช้นิโตะสี่สองศูนย์เลยไม่ได้เข้าข้างนะ feel แม่งขับกับยางทั่วไปหรืออะไรพวกนี้ผมว่าแม่งคนละเรื่องเพราะผมสัมผัสหมดแล้วลองหมดทุกอย่างแม้กระทั่งในสนามผมเป็นนักแข่งอีซู One Make Race ตั้งแต่ยาง เอ็น ที ศูนย์ห้า ผมสัมผัสยางนิโตะมาตลอดจนปัจจุบันเนี่ยผมว่าถ้าเอ่ยถึงนิโตะไม่มีวัยรุ่นคนไหนที่ไม่รู้จักผมว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตชั่วโมงนี้อย่าอย่าหาว่าเข้าข้างเลยผมว่ามันโอเคเลยอะโอเคในระดับที่ว่าดีเลยแหละ feeling การขับหรือการเบรกการหยุดการรีดน้ำเอาง่ายๆเลยแม่งถ้ามันไม่ดีจริงยี่ห้ออื่นแม่งไม่ก๊อปลายหรอก <laughs> จบ ดังดังไปแล้วได้อะไรเราก็ไม่ได้พูดว่าเราดังแต่เราก็ไม่ใช่พูดว่าเราไม่ดังแต่เราอยู่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเรียบง่ายปัจจุบันไม่วุ่นวายกับใครรถผมมีทำเต็มอู่ทุกวันลูกน้องผมมีงานทำเลี้ยงครอบครัวผมพอใจแล้วใครจะดังดังไปเลยครับเชิญครับเต็มที่ต้องบอกว่าให้เราโตด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นของเราแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตที่เราอยู่ที่ทุกวันเนี้ยมันมีความสุขที่สุดแล้วดีกว่าไปสร้างเฮ้ยแม่งใหญ่โตไปยืนกอดอกเก๊ก หมดสมัยครับชั่วโมงนี้ต้องทำมาหาแดกอย่างเดียวครับ ก็จริงๆอ่ะรถอ่ะทุกคันทุกยี่ห้อมันมีข้อดีข้อเสียหมดครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อมันมีปัญหาหมดแต่อยู่ที่ตัวคนทำอยู่ที่เจ้าของรถรู้จักพอไหมไอคนทำรู้ถึงปัญหาของรถจริงไหมเวลาจูนต้องได้แค่ไหนเวลาที่เราจะไปโมมันเพื่อจะให้มันไปสุดกำลังแรงม้าของตัวเครื่องที่รับได้ได้แค่ไหนจะไปมองว่าเฮ้ยแม่งทำแม่งเดี๋ยวก็พังมันไม่ใช่แค่เรารู้จักทำแล้วรู้จักพอมันก็จะอยู่กับเราได้นานมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ตัวเราจริงจริงๆครับ
เฮ้ย ลืมอะไรวะ อ๋อ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกิจกรรมดีๆนะครับ